หันธรรมยังสังฆาภิคีติงกโรมาเส
สัทธัมมโชสุปฏิปัตติคุณาธิยุตโต
พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้นโยจัตพิโทอริยบุคคลสังฆเสโท เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก
สีราธิธรรม
มปวราสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลทั้งปวงเป็นต้นวันทามหังตมริยานักนังสุสุทัง
ข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระ
อริยเจ้าเรานั้นอันบริสุทธิ์ด้วยดีสังโฆโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง
พระสงฆ์หมู่ใด
เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง
ข้าพเจ้า
ไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงเก้าสังฆาสหัสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโรง
ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์
พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าสังโฆทุกขัสสคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าสังฆัสสหังนิยาเทมิสริลันชีวิตันจิตัง
ข้าพเจ้ามอบกาย
ถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์วันทันโตหันจริสามิสังฆโสปฏิปันนตังข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จากประพฤติตาม
ซึ่งความปฏิบัติดี
ของพระสงฆ์นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
พระสงฆ์เป็น
เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนวัตเตยังสัตตุสาสเน
ด้วยการก คำสัตย์นี้
ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาสังฆังเมวันธมาเนนยังบุญยัง
สุตังอิทัง
ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้
สัพเพปิอัน
ตรายาเมมเหสุงตัสเตชะสังอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย
ด้วยเหตุแห่งบุญนั้น
กายเยนวาจายวเจตสาวานด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเคกุกัมมังวะกตังมยายัง
กรรมใดติเตียนอันใดที่
ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิคันนตุอัจจยันตังขอพระสงฆ์จงงด การันตเรสังวริตุงวสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป